สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ไปต่อที่ราศีมิถุนธาตุลมนะคะ กับเรื่องราวของกลับมารักตนเองค่ะ เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรื่องราวของ การวางแผนชีวิตกันค่ะ งานเงินความรักค่ะ เริ่มกันเลยสถานการณ์ของมิถุนธาตุลม เสียงดังฟังชัดดีนะคะ ขยายผลงานค่ะ มีการเงินรายได้จากความชำนาญ ช่ำชองแล้ว ก็ทำให้ชีวิตสบายนะคะ ดูผู้คนรายล้อมแวดล้อมเขาทำอะไร ความมั่นคงปรากฏแล้วค่ะ กับสิ่งที่ทำ ด้วยความหนักเหน็ดเหนื่อยมานะคะ พักฟื้นคืนชีพ ให้หายเจ็บป่วยเมื่อยล้าแล้วก็ สถานการณ์ก็บอกว่าเดือนมีนาคมนี้ก็ให้ของขวัญของรางวัลให้กับชีวิต มีการเงิน เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ถ้าจะลองเสี่ยงโชค ดูก็ได้ลุ้นนะคะ การเงินมั่นคงเลยค่ะ กับการ เริ่มต้น เริ่มต้นแล้วก็มีโอกาสได้ มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ มีโอกาสได้สร้างธุรกิจเล็กๆของตนเอง สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักจากความชำนาญช่ำชองแล้ว ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ ด้วยผลบุญธรรมกรรมเก่าปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น อุปสรรคปัญหาที่ไปเกี่ยวข้องก็มาให้ตนเองได้มีประสบการณ์นะ ปวดเมื่อยล้าก็ ปัญหาเข้ามาให้เป็นยาชูกำลัง ตนเองก็ได้ลาภนะคะ ลาภนั้น เกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ มี ความจริงปรากฏแล้วนะคะ ได้แก้ไข ปัญหาเก่าๆจบสิ้นไป ปัญหามีมาให้เลือกนะ เราเลือกเพื่อเลือกนำพลัง ไปที่ สิ่งที่ใช่นะ สิ่งที่ใช่นั้นก็คือคนที่ เรา หว่านโปรยเสน่ห์ออกไปแล้ว มีรักแล้วมีมาให้เลือก เราก็เลือก หว่านพืชพันธุ์เพาะพันธุ์อะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะ ทำดีแล้วย่อมได้ดีแน่นอนนะ พลังนี้ ก็มั่นคงค่ะ ได้พบรักกับ เศรษฐีค่ะ ทำให้ชีวิตเกิดความมั่นคง กับสิ่งที่เลือกสรรแล้ว ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ เป็น สิ่งที่ตามติดมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาตินะคะ สิ่งที่ได้มาค่ะ เกี่ยวข้องกับปัญหา ปัญหามาให้เราแก้ไขตัวเองค่ะ สิบส มีนาคม ปัญหานำพาซึ่งลาภผลมาให้ อุปสรรคปัญหาศัตรูให้ลาภนะคะ ศัตรูคู่แข่งเป็นยาชูกำลังปัญหาตนเองที่แก้ไขได้เกิดความมั่นคงเป็นแรงกระตุ้นให้ตนเองได้พบกับการ เริ่มต้นใหม่เป็นโครงการที่จะทำให้ได้ลาภนะลาภนั้นก็ จบสิ้นสิ่งเก่านะคะ นำพาสู่ความรุ่งเรืองเป้าหมายนี้ มี ความมั่นคงมากยิ่งขึ้นมีความสุขค่ะ ความสุขนั้นนำพาให้ตนเองมีพละกำลังที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับโครงการ การเงินมั่นคงแล้วค่ะ ยินดีกับงานบริการ งานบุญงานกุศล งานนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากคนรักด้วยนะคนรักก็ตัวท้วมๆตัวใหญ่ๆนะคะอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ นะได้ลาภค่ะ เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ ทำให้มีขวัญมีกำลังใจ ตนเองไปเกี่ยวข้องกับลาภนะคะ สามสิบ สามสิบมีนาคมนะลาภผลนี้ เกิดความมั่นคง ทำให้ชีวิตสบายขึ้นแล้วก็มั่นคงกับการเงินค่ะรู้คุณค่าการเงินที่ได้มานะ มีพละกำลังใจต่อไปค่ะ สร้างบุญกุศลสร้างความดีงามต่อไปค่ะมีบุญนะคะที่ได้มาพบ เธอหรือเขาคนนี้ค่ะ คนโสดค่ะ รักตนเองแล้วค่ะ สถานการณ์รักตนเองแล้วนะให้ของขวัญของรางวัลให้กับชีวิต นะ ยินดีมากที่ได้มาพบเธอหรือเขาค่ะฐานะคนโสดนะการเงิน มั่นคงแล้วค่ะ ภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตนะการศึกษาดีความรู้ดี นะ ภาระที่มีก็ได้ วางไว้นะคะเกี่ยวข้องกับแม่แม่สตรีนารีอุปถัมภ์ค่ะ นะก็ได้ มีฐานะการเงินเศรษฐกิจมั่นคงค่ะ นะอันนี้คนโสดก็ได้มีโครงการชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะได้ลาภ จาก การ จบสิ้นสิ่งเก่าไปแล้วภาระนี้ได้ปล่อยวางแล้วค่ะ ภายภาคหน้า ก็เป็นใหญ่เป็นโตนะมีหน้ามีตาในวงสังคมค่ะ สถานการณ์ ก็ มีการเงินเก็บออมในบัญชีจากบริวารนะในวัยหนุ่มสาวมีบริวารเข้ามาร่วม ผลประโยชน์การเงินรายได้ร่วมกัน นะตนเองค่ะ ก็ได้พบ กับครอบครัวนะ เป็นสวสูงวัยค่ะได้พบรักกับคนที่มีวัยมากกว่าเขาคนนั้นก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาสุขใดในเล่าจะเท่าความสุขสงบนะได้เรียนรู้จากอีกฝ่ายนะคะ เขานำพาให้เราได้เรียนรู้และล่าผล โครงการนี้ไปยาวๆนะเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามก็ร่วมสนับสนุนการงานให้รุ่งเรืองนะฐานะการงานก็มั่นคงค่ะได้เรียนรู้เป็นประสบการณ์กระตุ้นให้ตนเองได้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาได้รากนี้ได้มาจากการที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับ คู่นะคะแม้จะคุยกัน ขัดคอกันบ้างแต่ก็เป็นคู่ ที่เรา ยังคงนะ มีใครอีกหนึ่งนั้น เข้ามาให้เลือกนะคะ ถ้าเลือกได้ก็เลือกคนที่สนับสนุนความมั่นคง สิ่งเก่าๆที่ห่างไกลไปแล้วจบสิ้นไปนะพบกับเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามค่ะ ไม่ได้ร่วมการงานกันค่ะ การตัดสินใจ อยู่บนพื้นฐานของความจริงนะคะอย่าลังเลและโลเลค่ะ ขาดการติดต่อกันไปแล้วค่ะบล็อกนะคะ ภายภาคหน้ามีผู้สนับสนุนให้เป็นหนึ่งเดียวค่ะนะคนโสด วางเฉยอุเบกขาสิ่งที่เราไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยว กับปัญหานั้นได้เราก็ เดินหน้าต่อไปนะคะ ตลอดเจ็ดปีที่ผ่านไปจบไปแล้วนะคะ อยู่กับโครงการที่ตนเองนำพาความสุขมาให้ เรียนรู้ที่จะวางเฉยอุเบกขานะคะ มฤตยู ลี้ลับเร้นลับการปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่นะคะแปดมีนาคมยาวไปเลยค่ะเจ็ดปีเต็มตนเองค่ะ ก็จะได้พบกับลาภผลที่นำพาให้นำความสุขมาให้แม้จะไม่ทุกข์ใจเท่าไหร่กับคนที่ เราเข้ามาเออเขาเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราค่ะ มีแรงกระตุ้นนะคะ จากพันธสัญญาผูกพัน กับคนไกลแต่นั่นไม่ใช่ค่ะ คนที่ใช่คือคนที่สนับสนุน ความสะดวกสบายของฐานะการเงินรายได้ค่ะ ความมั่นคงปรากฏแล้วค่ะ การงานทางไกลถ้ารอฟังข่าวนะคะสำหรับคนที่รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รองาน การเดินทางนะคะ ก็จะได้พบกับ ความสำเร็จค่ะ ได้เรียนรู้เป็นประสบการณ์ จากทางไกลค่ะ ไปดูคนโสดค่ะ คนโสด อันนี้ปลีกตัวห่างจากความวุ่นวาย ได้เรียนรู้ค้นพบตัวตนของตนเอง จาก ท่านสวสูงวัยนั้นนะคะ เรียนรู้ว่าสุขใดในเล่าจะเท่าความสุขสงบได้เรียนรู้จากเขานะคะ เรียนรู้ที่จะรักตนเองค่ะ สุขสงบ ค้นหาได้ที่ตัวเราไม่ใช่ภายนอก ไปดูที่คน มีคู่มีประเด็นอะไรบ้างไหม คนมีคู่นะคะ บางสิ่งบางอย่าง คิดฝันอะไรไว้ อย่าปล่อยให้ช้าเนิ่นนานนะคะ คิดฝันอะไรรอโอกาสมาถึงไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบนะคะ คิดฝันอะไรแล้ว ยืดเยื้อมายาวนานถึงเวลาแล้วโอกาสมาถึงลงมือทำเลยเพราะความมั่นคงนั้น ทนทุกข์ทรมาน จากความเจ็บปวดแล้วนะคะ นะ ลงทุนไปแล้ว ก็ไม่ได้คืนกลับเงินคืนมานะความหวังค่ะ โชคดีแล้วค่ะลาภผล ที่ปรารถนานั้นจบสิ้นไปนะความหวังที่จะมาร่วมใช้ชีวิตร่วมกันนั้น จบสิ้นไปค่ะตนเอง มีอุปสรรคปัญหาค่ะเจ้ากรรมนายเวรค่ะ เรียนรู้เป็นประสบการณ์นะมุ่งมั่นไปที่การงานฐานะ การงานของตนเองมั่นคงแล้วค่ะ รุ่งเรือง การงานการสังคมค่ะ เชื่อมั่นในตนค่ะแวดล้อมกับสตรีแม่ๆทั้งหลายนะคะร่วมการงานเชื่อมั่นในตนไม่ขาดศรัทธาค่ะมีเกียรติและศักดิ์ศรีอุปสรรคปัญหาก็เป็นยาชูกำลังนะคะ จันทร์ในเรือนจันทร์การเงิน ได้จากงานที่เกี่ยวข้องกับแม่แม่สตรีนารีอุปถัมภ์การเงินนี้ได้มาจากบุญบารมีเก่านะคะ งานยินดีรับใช้งานบริการ การเงิน ดีค่ะมั่นคงนะ อย่าไปคิดเครียดค่ะอดีตจบไปแล้วอนาคตมาไม่ถึงอยู่กับปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันค่ะการงานการสังคมแวดล้อมกับ เพื่อนร่วมงานนะคะ อยู่กับปัจจุบันค่ะ กับหุ้นส่วนนะคะ ด้วยประสบการณ์เป็นมิตรที่ดีแก่กันนะสิ่งที่ไม่ใช่นั้นก็ เป็นลาภผลนะลาภที่ดีหรือไม่ดีก็คือลาภนะเราได้เรียนรู้ การที่ลงทุนไปขาดทุนไม่ได้ กลับคืนมาเราก็พอใจกับสิ่งที่ เราได้มีมาก็คือ ของขวัญของรางวัลได้เริ่มต้นใหม่นะคะ คนไม่ใช่นี่เขาจัดสรรไว้แล้ว แม้จะผิดหวังบ้างนะคะ แต่ เราก็ได้พบกับคนที่มาอุปถัมภ์ ให้พบกับ ความเป็นอยู่ กินดีอยู่ดีค่ะ จันทร์ในเรือนจันทร์ได้รับการสนับสนุน จากเพศตรงข้ามค่ะ นำพลังความคิดเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับนะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ หาการเงินรายได้ต่อไปค่ะ การตัดสินใจค่ะ จบค่ะ จบกับปัญหาเก่าๆ หันกลับมารักตัวเองนะคะ จันทร์ในเรือนจันทร์ก็หวั่นไหวบ้างนะคะ คิดว่าเราพบแก้วแหวนเงินทองของมีค่าแล้วไม่ใช่นะคะ สิ่งที่ใช่ก็คือนะ อดทนเสียสละ เสียสละกับสิ่งที่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ความสุขนะคะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ พบกับเจ้ากรรมนายเวรจบสิ้นไปไปต่อกันที่แนวโน้มความน่าจะเป็นไปได้ Mission Possible ไหมนะคะ รักตนเองค่ะ ความสมบูรณ์แบบไม่มีหรอกบนโลกใบนี้นะคะ มุ่งหาความสมบูรณ์แบบไม่มีค่ะ พอใจกับสิ่งที่มี เรื่องราวของอกหักรักคุดผิดหวัง เป็นประสบการณ์ชีวิตเริ่มต้นใหม่ค่ะลันลา เกิดโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ มีชีวิตที่ได้เรียนรู้เป็นประสบการณ์ เริ่มต้นใหม่ย่างก้าวที่ก้าวแรก ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครค่ะ ใช้ชีวิต กับความสนุก สนุกแล้วไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่เดือดร้อนตนเองนะคะ ประสบการณ์ ความแน่นอนกับความไม่แน่นอน เมื่อเราไม่ประมาทประมาทนะคะ เราก็ยังได้เรียนรู้ความมั่นคง ที่จะเริ่มต้นใหม่ มีโอกาสได้สร้างธุรกิจเล็กๆของตนเอง เชี่ยวชาญในงานนะคะ ขยายผลงานออกไป มีแต่รวยค่ะ ไม่จน ชำนาญงานที่หาการเงินรายได้ ลาภผลจากธุรกิจเล็กๆ เชื่อมั่นในตนเข้าไว้ค่ะ อย่าขาดศรัทธา เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม ฝ่ายตรงข้าม มาเรียนรู้ให้เราได้เข้มแข็งค่ะ อ่ะ นะ อดีตเป็นบทเรียนนะเป็นบทเรียนนะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะนำพลังความคิดเครียด ดูแลสุขภาพของตนเองค่ะนะ รักตนเองให้มากค่ะ กลับมารักตนเองนะ นะชีวิตเริ่มต้นได้ค่ะ ที่ผ่านมา เป็นเรื่องราวที่เรา ไม่ควรไป ยึดมั่นถือมั่นค่ะนะ ได้เรียนรู้กับสิ่งที่ไม่คุ้นเคยนะคะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะนะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ค่ะ เริ่มต้นใหม่ดูแล สุขภาพ นะแล้วก็ดูแลชีวิตจิตใจของตนเองเป็นเรื่องธรรมดาค่ะที่เรามีมุม มีมือมีมุมมืดก็มีมุมสว่างนะชีวิตคนเราเราก็ ออกมาจากมุม มืดนั้นนะคะ ตามอารมณ์ของเราให้ทัน รู้คุณค่าของตนเองชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ รักตนเองเป็นค่ะ ให้เวลาตนเองค่ะ กลับมารักตนเองช้าหรือดี ใจดีใจบุญสุนทานนะคะ ใจดีเมตตา ตนเองก่อนนะคะ เหมือน ชาวคนโสดนะคะ ปล่อยวางบ้างนะคะวางเฉยอุเบกขาค่ะ สิ่งเก่าๆที่มันจบไปแล้ว Innocent ค่ะร่าเริงสดใสนะคะละลาค่ะ บางสิ่งบางอย่างก็อย่าได้แคร์นะคะ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแต่อย่าให้ เราเดือดร้อนตัวเองด้วยความคิดนะคะ จิตใจใฝ่สูงนะคะสูงส่งลอยละลิ่วสู่สวงสวรรค์นะก็ดึงจิตใจตัวเองให้พ้นจากนะ ความคิดเครียดมากนะ ปล่อยวางค่ะ Ascension จิตใจใฝ่สูงสูงส่งลอยละลิ่วสู่สวงสวรรค์นะคะ หันกลับมารักตนเองค่ะ นำพลังความคิด กับสิ่งเก่าๆ แก้ไขเหตุการณ์ในอดีตไม่ได้เรา อยู่กับปัจจุบันได้นะคะ มีแต่วันนี้ไม่มี วันหลังหรือวันหน้านะคะ คือการที่เราอยู่กับปัจจุบันนะคะนะ กลับมาอยู่กับ เพื่อนใกล้ชิดสนิทกันบรรยาตการงานกันสังคมกับคนที่รักเรานะคะ และรักการงาน อยู่กับปัจจุบันค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะกับ กลับมารักตนเองค่ะตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยก็ปล่อยวางค่ะนะ